เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกอ่อง หมูสับ แล้วก็ข้าวกั้นจิ๊นไม่มีเลือดนะคะ ใส่แต่หมูอย่างเดียว มาทานกันได้เลย เจียวกระเทียมเจียวให้หอม เอาหมูลงไปผัดกับเครื่องแกง ใส่มะเขือเทศลงไป น้ำพริกอ่อง แอนด์ข้าวกั้นจิ๊น น้ำพริกอ่องมะเขือเทศเริ่มเละแล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ สูตรบ้านเราเอง ไข่ลงไป แล้วเขาก็จะมีความข้นเพิ่มขึ้น จะเป็นตัวเลยนะคะ น่ากิน สุกแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะใส่ต้นหอมซอยลงไป จุ่ม ดูดีไหมคะ ตัวนี้จะเป็นข้าวเงี้ยวนะคะ ทำเองอร่อยเองค่ะ มาเจ้า มากิ๋นน้ำพริกอ่อง แล้วก็ข้าวกั้นจิ๊นตวยกั๋นนะเจ้า วันนี้ตื่นมาทำแบบสะลึมสะลือ ก็เลยบ่ได้ถ่ายวิธีทำนะเจ้า อันนี้เป๋นข้าวกั้นจิ๊นบ่มีเลือดนะเจ้า เฮาก็เลยใส่กับหมูสับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆ นะเจ้า อันนี้เจียวกระเทียมเจียวแล้วมันไหม้ก็เลยใส่เป๋นพริกทอดแทนนะเจ้า มาลองจิมดู นี่เป๋นหอมแดง แล้วก็บะแตงนะเจ้า ใจ๊ได้เลยเจ้า ถึงบ่มีเลือด แต่เฮาก็มีจิ๊นหมูเนาะ เฮาก็เลยขยำขยำจิ๊นหมูใส่ ส่วนอันนี้จะเป๋นน้ำพริกอ่องนะเจ้า กิ๋นกับผักลวกเนาะ กะหล่ำลวก ลำแต๊ๆ เจ้า สูตรบ้านเฮาจะใส่ไข่ตวยนะเจ้า ตี้อื่นเปิ้นบ่ใส่ไข่ แต่ก็ลำดี มาเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า ลำแต๊ๆ เจ้า แฟนไปเยียะก๋าน เดี๋ยวแฟนกลับมาจะหื้อแฟนลองจิมผ่อนะเจ้า บ๊ายบาย